สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ คุณผู้ชมครับ ในเวลาเหนื่อยล้าบางครั้งเราอาจจะมีการกดนวดรอบดวงตาเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าการกดโดยที่เราไม่รู้จุดว่าจุดไหนสำคัญหรือจุดไหนที่ควรหลีกเลี่ยง อาจเป็นอันตรายและอาจเพิ่มความเสี่ยง เช่นอาจทำให้ความดันในลูกตาสูงขึ้นและอาจเป็นอันตรายตามมาได้ ในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์นริศ กิจณรงค์จากภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะให้ความรู้กับเราว่าการกดนวดรอบดวงตานั้น อันตรายจริงหรือไม่ และอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อหิน และทำให้ตาบอดจริงหรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์นริศ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับเรื่องของการนวดรอบดวงตานะครับมีหลายคนถามเข้ามาครับว่าการนวดรอบดวงตานั้นสามารถบรรเทาอาการผิดปกติทางสายตาได้จริงหรือเปล่าครับ
ครับก็จะมีอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นที่1คือการนวดไปที่ดวงตาโดยตรงนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการหลับตานะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นฝ่ามือนะครับหรือว่าเป็นด้านหลังมือหรือว่าแม้แต่ต้นแขนเนี่ยมันนวดไปโดยตรงที่ดวงตาถ้าอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิธีการที่ไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับดวงตาทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะมีการเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับหรือแม้แต่มีการส่งต่อกันว่าการนวดตานี้สามารถรักษาต้อหินได้แต่ความจริงแล้วอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะว่าการนวดโดยตรงไปที่ดวงตาเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ช่วยรักษาโรคต้อหินแล้วเนี่ยขณะที่นวดครับยังเป็นการเพิ่มความดันภายในลูกตาด้วยซึ่งบางครั้งเนี่ยเพิ่มได้สูงถึง 80 มิลลิเมตรประหลอดนะครับซึ่งค่าความดันตาปกติของคนเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างที่เรานวดดวงตาเนี่ยครับความดันตาที่ขึ้นครับจะทำให้มีการทำลายขั้วประสาทตามากขึ้น ส่งผลต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคต้อหินครับ ดังนั้นเนี่ยการที่มีการส่งต่อหรือว่ามีการสืบ ส่งต่อกันทางอินเทอร์เน็ตนะครับหรือมีข้อมูลนะครับที่เผยแพร่ว่าการนวดดวงตานั้นสามารถรักษาต้อหินได้นั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องและอาจจะทำให้เกิดความอันตรายต่อดวงตาได้มากขึ้นได้ด้วยครับ คราวนี้วิธีการนวดตาที่เมื่อกี้ที่ทางอาจารย์ต้นได้พูดถึงนะครับก็คือการนวดรอบๆดวงตานะครับซึ่งนี้นี่ถ้าเกิดว่าตามศาสตร์แพทย์แผนไทยแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการนวดไปบนกระดูกรอบๆดวงตานะครับ ซึ่งเนี้ยจะไม่ทำให้เกิดความผิดปกติกับดวงตาโดยตรงนะครับถ้าเป็นศาสตร์แพทย์แผนไทยแล้วนี่อาจจะทำให้มีการเพิ่มการไหลเวียนเป็นการกดจุดต่างๆซึ่งนี้เนี่ยต้องไปปรึกษาทางแพทย์แผนไทยประยุกต์อีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องแยกกันนะฮะการนวดโดยตรงไปที่ลูกตากับการนวดรอบดวงตานะฮะก็คือว่าไม่แนะนำให้ไปนวดตรงๆที่ลูกตาเพราะว่าจะเพิ่มความดันตาไม่ได้ลดความดันตานะหลายคนเชื่อว่าการนวดเนี่ยมันทำให้ลดความดันตาจริงๆไม่จริงเลยนะฮะยิ่งเพิ่มความดันตา
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดจะนวดเนี่ยให้นวดกล้ามเนื้อรอบๆดวงตาเนี่ยสามารถทำได้
ครับก็ทำการหลับตานะครับแล้วก็นวดเบาๆรอบๆดวงตาซึ่งนี้หลายๆคนบอกว่าจะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับไปที่ผิวหนังรอบๆดวงตา
ครับ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยการที่เราหลับตาฮะระหว่างที่มีการนวดรอบๆดวงตาเนี่ยก็เป็นการพักผ่อนดวงตาชนิดหนึ่งเพราะว่าวิธีการดูแลรักษาดวงตานะครับเพื่อทำให้เรา ผ่อนคลายจากความเครียดจากการใช้ดวงตาที่ดีที่สุดก็คือการหลับตานั่นเองครับ
อ๋อครับทีนี้เห็นอาจารย์พูดถึงเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะฮะทีนี้เรื่องของโดยกลไกแล้วครับสามารถที่จะไปช่วยเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนในคนไข้ที่เขามีปัญหาเรื่องโรคจุดรับภาพเสื่อมแล้วสามารถทำให้โรคนั้นดีขึ้นได้หรือเปล่าครับอาจารย์
ครับก็มีทฤษฎีนะครับที่บอกว่าการไหลเวียนของเลือดนะครับภายในดวงตาโดยเฉพาะที่จอตาเนี่ยครับที่ว่ามีการไหลเวียนที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เรียกว่าเป็นการถนอมดวงตาอย่างหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปที่ดวงตาได้ดีขึ้นครับทำได้ง่ายๆเลยครับก็คือการออกกำลังกายการออกกำลังกายที่ชนิดที่เรียกว่าแอโรบิกส์นะครับก็คือการที่เราทำให้มีการ ขยับเขยื้อนร่างกายแล้วทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นความดันโลหิตสูงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับในปริมาณที่เหมาะสมตามช่วงวัยครับจะทำให้มีปริมาณเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่ขั้วประสาทตานะครับจอตาได้ดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เลือดไปเลี้ยงที่ดวงตาได้ดีขึ้นครับก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ มีหลายๆคนพูดถึงการรับประทานยาลดความดันเลือดบางตัวครับก็สามารถที่จะทำให้มีการไหลเวียนของเลือดไปที่จอตาหรือว่าขั้วประสาทตาได้ดีขึ้นได้ด้วยครับแล้วก็สุดท้ายฮะก็จะมีการพูดถึงการรับประทานวิตามินนะครับหรือว่า สารต้านอนุมูลอิสระครับซึ่งนี้ก็จะเป็นวิธีการทางอ้อมในการที่จะดูแลจอประสาทตาครับแต่อย่างไรก็ตามการรับประทานปริมาณของวิตามินในปริมาณที่แตกต่างกันนะครับก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าจะมีผลต่อจอประสาทตาโดยตรงครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีวิตามินในอาหารประจำอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อวิตามินมารับประทานเพิ่มเติมแต่ถ้าใครคิดว่าเป็นคนที่รับประทานอาหารได้ไม่ครบนะครับการรับประทานวิตามินเสริมนี่ก็อาจจะช่วยในการถนอมดวงตาได้ครับ
อ๋อครับทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่สนใจครับก็คือว่า หลายๆคนเชื่อว่าการนวดรอบดวงตาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาภาวะสายตาสั้นโดยเฉพาะในเด็กสามารถแก้ได้จริงหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องอีกเหมือนกันนะครับวิธีการป้องกัน ภาวะสายตาสั้นในเด็กเนี่ยครับนะครับก็มีการศึกษา นะครับแต่ว่าในการศึกษาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าสามารถป้องกันสายตาสั้นในเด็กได้นะครับมีการศึกษาในประเทศที่มีการใช้อุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนมากขึ้นเช่นในญี่ปุ่นหรือว่าในเกาหลีนะครับก็จะพบว่าเด็กที่เกิดรุ่นใหม่ๆฮะจะมีภาวะสายตาสั้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดังนั้นก็เลยมีข้อสันนิษฐานครับยังคงเป็นข้อสันนิษฐานที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าการใช้สายตาเยอะในเด็กนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใช้สายตาในที่มืดนะครับแล้วก็แสงสว่างไม่เพียงพอเนี่ย อาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เด็กเนี่ยมีภาวะสายตาสั้นเพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วก็วิธีการป้องกันอีกอันนึงนะครับสำหรับภาวะสายตาสั้นเนี่ยก็คือการที่จะทำให้เด็กเนี่ยออกไป วิ่งเล่นข้างนอกมีกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ได้จับจ้องอยู่ที่ระยะใกล้แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนการอ่านหนังสือมากเกินไปนะครับอันนี้อาจจะช่วยป้องกันภาวะสายตาสั้นได้นะครับสำหรับปัจจัยเสี่ยงในเด็กที่จะเกิดภาวะสายตาสั้นที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนี่ก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่มีภาวะสายตาสั้นเยอะครับลูกก็จะมีโอกาสที่จะเป็นภาวะสายตาสั้นด้วยแต่ว่าภาวะที่เรียกว่าเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยเราไม่สามารถป้องกันได้แต่ว่าอาจจะชะลอเรื่องของสายตาที่จะสั้นมากในเด็กเนี่ยด้วยวิธีการที่ได้คุยให้ฟังไปแล้วครับ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความเชื่อที่ว่าการนวดรอบดวงตาสามารถแก้ปัญหาสายตาสั้นได้นั้นไม่เป็นความจริงนะครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าถ้าจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตาเนี่ยเราสามารถมีวิธีอะไรได้บ้างครับ
ครับวิธีการรักษาถนอมดวงตาแล้วก็ผ่อนคลายนะครับสายตาที่ดีที่สุดครับก็คือการหลับตาเห็นว่าทุกครั้งที่เราได้นอนนะครับตอนกลางคืนถ้านอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ครับตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าดวงตานั้นมีความสดใสแล้วก็พร้อมที่จะออกไปทำงานต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานหนักนะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็จะรู้สึกเมื่อยล้าสายตามากกว่าปกตินะครับสำหรับท่านที่ทำงานครับและมีการทำงานที่จะต้องจับจ้องอยู่ใกล้ๆเป็นเวลานานมีการใช้จอคอมพิวเตอร์นะครับที่ เป็นเวลานานนะครับโดยเฉพาะเกิน8ชั่วโมงต่อวันอาจจะทำให้เกิดภาวะเรียกว่า computer vision syndrome นะครับวิธีง่ายๆเลยก็คือการ หลับตานะครับหรือว่า
ครับ
ละสายตาจากหนังสือนะครับแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนต่างๆมองไปไกลๆนะครับดูของสีเขียวต่างๆนะครับซึ่งวิธีการถนอมดวงตานะครับพักทุกๆ2ชั่วโมงเป็นวิธีการถนอมดวงตาแล้วก็พักสายตาที่ดีที่สุดครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีภาวะตาแห้งนะครับสามารถใช้น้ำตาเทียมได้เพื่อลดอาการแสบตาหรือเคืองตาระหว่างที่เราทำงานได้ด้วยครับ
ครับคุณผู้ชมก็น่าจะได้ทราบไปแล้วนะครับกับเรื่องของการนวดรอบดวงตา ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาหรือรักษาโรคได้อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับถ้าเราอาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อเหนื่อยล้าเนี่ยเราอาจจะกดรอบดวงตาได้แต่ไม่ควรจะกดไปตรงลูกตาโดยตรงนะครับเพราะว่าจะเพิ่มความดันลูกตาและส่งผลให้ความดันตาสูงขึ้นซึ่งอาจจะมีผลต่อขั้วประสาทตาได้ซึ่งเป็นอันตรายนะครับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์จากภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ ครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์นะครับมาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ผมอายุ 28 ปี ทำงานในออฟฟิศ มีปัญหาปวดต้นคอเรื้อรังมามากกว่า 1 ปี บริเวณตรงกลางต้นคอด้านหลัง เบนมาทางซ้ายเล็กน้อย ต่ำกว่าบ่าเล็กน้อย ทดลองรักษาด้วยการทำอัลตราซาวด์ TENS และหัตถการมากกว่า 10 ครั้ง บรรเทาอาการได้แต่ไม่หาย และเจ็บจุดเดิมที่เดียวมาเป็นระยะ จึงตัดสินใจทำ MRI พบว่าโพรงประสาทช่วงกระดูกระหว่าง C4 ถึง C5 เริ่มแคบลงแต่ยังไม่กดทับ ผลการอ่านนักรังสีวิทยาระบุ 1. Mild Reverse Lordotic Curve และ 2. Small Disc Desiccation ระหว่าง C4 5 6 แพทย์ขณะนั้นไม่แนะนำรักษาต่อเนื่องจากยังอยู่ในระดับที่ไม่อันตราย จึงดูแลตัวเองโดยการบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนบน ยืดกล้ามเนื้อและเก็บคาง ตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บจุดใหม่ ไม่เคยเจ็บมาก่อน บริเวณข้อต่อระหว่างหัวไหล่กับต้นแขนด้านหลัง โดยอาการปวดทั้งสองที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน บริเวณกลางหลังซ้ายจะปวดเรื่อยๆเป็นระยะไม่มีร้าวลงแขน แต่บริเวณข้อต่อหัวไหล่ซ้ายจะปวดเฉพาะตอนขยับ โดยเฉพาะตอนยกแขนสูง หรือทำท่ายืดที่เอาแขนซ้ายพาดมาทางขวา แล้วเอาแขนขวาช่วยดึงเข้าตัวทางขวา กังวลว่าการปวดเพิ่มเติมจะเกี่ยวกับโพรงประสาทตรงนั้นด้วยหรือไม่ครับ ตอนนี้ทานยาเซเลเบก 400 มิลลิกรัมมา 5 วันแล้ว แต่ยังไม่ทุเลาครับ
อาการที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกิดจากโพรงประสาทถูกกดทับ เพราะ MRI C spine ล่าสุดปกติ แต่น่าจะเกิดจากโรคของข้อไหล่มากกว่า แนะนำควรไปพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดค่ะ
เพศชายอายุ 17 ปี ผมสังเกตจากเสียงผมเปลี่ยนมาแล้วประมาณหลายเดือน คือเสียงผมแหบนิดหน่อย เสียงแห้งๆ พูดแล้วเสียงสั่นนิดๆ ทำให้ฟังไม่ค่อยชัด ผมลองพูดคำว่า อี ยาวๆ รู้สึกว่าเสียงแตกสั่นทำอย่างไรดีครับ
เสียงที่ผิดปกติไป อาจเกิดจากพยาธิสภาพที่สายเสียง หรืออวัยวะอื่นในช่องคอก็ได้ ควรมาพบแพทย์หูคอจมูกเพื่อหาสาเหตุและรักษาตามสาเหตุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสตนาสิกลาลิงส์วิทยาค่ะ
เพศชายอายุ 64 ปี อาชีพข้าราชการบำนาญ ตาข้างซ้ายเป็นต้อหิน เคยผ่าตัดมาแล้ว ปัจจุบันรักษาอยู่ที่แผนกตาโรงพยาบาลศิริราช ขณะนี้มีการหยอดน้ำตาเทียมทุก1 ชั่วโมง และหยอดตาต้อหินชื่อลูมิแกนก่อนนอนวันละ1 ครั้ง เนื่องจากประมาณกลางเดือนที่ผ่านมา บริเวณด้านบนของตาดำข้างซ้ายมีลักษณะเหมือนแหว่งหายไป และเหมือนมีเนื้อตาขาวแทรกเข้ามาแทน ปรากฏตามภาพประกอบที่ส่งมาด้วยนี้ จึงอยากทราบว่าลักษณะที่เกิดขึ้นกับตาดำตามในที่กล่าวมานั้น เป็นอาการที่อันตรายและต้องรีบพบจักษุแพทย์เพื่อรักษาหรือไม่อย่างไรครับ
เนื่องจากไม่เห็นภาพประกอบค่ะ แต่คิดว่าหากเคยผ่าตัดต้อหินไป อาจเป็นส่วนของถุงน้ำที่เกิดจากการผ่าตัด ซึ่งบางครั้งอาจลงมาคลุมตาดำด้านบนบางครั้งได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
เพศหญิง อายุ 48 ปี น้ำหนัก 67 กิโลกรัม อยากทราบว่าการฉายแสงโรคด่างขาวต่อครั้งประมาณเท่าไหร่คะ
ขึ้นอยู่กับชนิดของเครื่องที่ฉายค่ะ ประมาณ 300-500 บาทต่อครั้ง แนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
อายุ 19 ปีค่ะ ตอนม.3 เคยไปพบแพทย์ แล้วพบว่าเป็นโรคเครียดค่ะ แล้วม.4 ถึงม.6 ก็ยังเป็นต่อเนื่องนะคะ มีอาการเดิมแต่ไม่มียาให้นะคะ ปัจจุบันช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองจะเศร้าและร้องไห้หนักมากในช่วงกลางคืนค่ะ กลางวันก็เครียดเรื่องนั่นนี่ไม่หยุดค่ะ เหมือนควบคุมตัวเองให้เริ่มเครียดไม่ได้ แล้วพอกลางคืนต้องอยู่คนเดียวมันจะร้องไห้ตลอดเลยค่ะ เครียดมาก ตอนนี้มีแฟนค่ะ อาจจะเพราะเหตุผลนี้ ไม่กล้าบอกทางบ้านว่าเครียดค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ทางบ้าน เดี๋ยวเครียดเพิ่มค่ะ ทรมานมากๆค่ะ พอตกกลางคืนเหมือนเรื่องทุกอย่างจะวนมาให้คิดเยอะมาก แล้วจะร้องไห้ตลอดเลยค่ะ ร้องนานมากเลยค่ะ เหนื่อยมาก จริงๆเป็นคนร่าเริงนะคะ ใครๆก็บอกค่ะ แต่มีแต่เราที่รู้ว่าตัวเองชอบร้องไห้ เลยอยากทราบว่าตอนนี้เป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะ
ภาวะเครียดที่คุณมีในช่วงหลังๆนี้ ดูจะรบกวนความสุขและการใช้ชีวิตเยอะขึ้น และทำให้อึดอัดมาก หมอแนะนำให้กลับไปปรึกษาจิตแพทย์ เพื่อประเมินดูว่ามีภาวะอะไรที่ทำให้เครียดมากขึ้นหรือไม่ และถ้าตอนนี้มีความคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ร่วมด้วย ให้รีบไปปรึกษาจิตแพทย์โดยเร็วค่ะ ในระหว่างนี้แนะนำให้พยายามหากิจกรรมทำ ไม่ปล่อยให้ตนเองว่าง โดยเฉพาะช่วงกลางคืนเพื่อจะได้เบี่ยงเบนความสนใจไม่หมกมุ่นกับความคิด และอารมณ์ที่ทำให้เครียด อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง ดูภาพยนตร์ ออกกำลังกาย ทำงานบ้าน ทำอาหาร เล่นกับสัตว์เลี้ยง เป็นต้น และถ้าพอมีคนที่สามารถเล่าระบายเรื่องความทุกข์ใจให้ฟังได้บ้าง ก็จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้บ้างค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ครับก็ครบแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบเองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ